ขอเจริญพร เจริญสุข สวัสดีกับบรรดาท่านผู้ฟังทุกทุกท่าน บรรดาเจ้าโจมจะ ได้สดับรับฟังธรรมะปกิณกะ เรื่องเล่าต่างๆนานากับพระอาจารย์จินดาฐานวิโร หรือพระครูวีระธรรมโมภาส เจ้าวาดวัดชุมพลศรีเจ้าคณะตำบลกิติมศักดิ์ของตำบลศรีภิรมย์ อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลก มาปรารภพูดคุยกับบรรดาท่านผู้ฟังเป็นประจำ หลังจากข่าวราชสำนักเสร็จสิ้นไปแล้วสองทุ่มกว่าโดยประมาณถึงสามทุ่มตอนเช้าก็ตีห้า ถึงหกโมงเช้าแต่บรรดาญาติโยมฟังไม่ทันก็ ไปฟังจาก YouTube ก็ได้นะหนุ่มมงผมเอาไปลง YouTube ไว้ บอกว่าธรรมะปกิณกะหลวงพ่อจินดา ก็จะขึ้นมาละ ธรรมะปกิณกะหลวงพ่อจินดาเทศให้ฟัง ไปฟังในโทรศัพท์ก็ได้นั่นจะจบได้อยู่ในที่ทำงานต่างๆอาจจะเออว้าวุ่นจิตว้าวุ่นใจนะ ฟังเพลงก็แล้วฟังละครดูหนังก็แล้ว ดูข่าวก็แล้วคนมันมันมันไม่สงบจิตไม่สงบใจ มันไม่เหมือนเราฟังธรรมะมันชำระจิตใจบางครั้งบางสิ่งบางอย่างสิ่งสิ่งที่เราผิดพลาดพลั้งไป ถ้าเราทำได้ แล้วมันง่ายกว่านั้นก็หิริโอตตัปปะเลยหิริความละอายต่อความชั่ว ไปทำเสียเลยดีกว่า โอตตัปปะเกรงกลัว ตอนที่เราจะต้องไปรับผลแห่งกรรมที่เราทำชั่ว แค่นี้เราก็หลอดพ้นละจากอบายภูมิ จตุอบายภูมิเปรตนรก อสุรกาย สัมภเวสีผีล่อนเล่สัตว์เดรัจฉานต่างๆถามว่าเราจะรอดพ้นได้จริงหรือหลวงพ่อ ได้จริงไม่จริงก็อยู่ที่การกระทำของเรานี่แหละญาติโยม ว่าเราจะรักษาจิตรักษาใจของเราเนี่ย ให้ไปตลอดรอดฝั่งจนถึงจนกระทั่งว่า ลมหายใจ เฮือกสุดท้ายเนาะ เฮือกสุดท้ายลมหายใจเฮือกสุดท้ายละโอ้ย หลวงพ่อเอ้ย เขาให้ท่องพุทโธ แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน พุทโธ อ่ะมึงมึงเรื่องท่องท่องไง สัมมาอรหังก็ได้สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง โอ้หมดแล้วซึ่งกิเลสตัณหาสัมมาอรหัง ญาติโยมไม่เหมือนกับยายทองหยิบยายทองหยอดเพื่อนกัน สองคนนี้ยายทองหยิบยายทองหยอดนี่ เป็นเพื่อนกันอีกคนหนึ่งนะมันชอบไปหาหอยนี่แหละ ไปชอบหาหอยขมอยู่ในกลางทุ่งกลางท่ากลางนา ยายหยิบเนี่ยนะ แต่ยายทองหยอดนี่มันเออ ไปวัดไปว่าเออวันนั้นวันพระเนาะเออ ยายหยิบ แกจะไปวัดกับข้าไหมเนี่ย วันนี้จะไปฟังเทศน์ฟังธรรมที่วัดบอก โอ้ แกไปเถอะฟังเทศน์ฟังธรรมเขาบอกว่าน้ำมันขึ้นเนี่ย ฝนก็ตกมาสงสัยวันนี้ ไม่ได้ปูไม่ได้ปลาก็ได้คงจะได้หอยนะมึง เออมึงก็วันพระวันเจ้ามึงก็น่าจะพักสักวันน้อง โอ้มันจะพักได้ยังไงล่ะมึง ตราบใดคนเราเนี่ยมันกินอยู่ได้ตลอดเวลา เออถ้ามันไม่กินแล้วมันไม่หิวดิ วันไหนมันไม่หิวกูก็จะไม่ออกทำมาหากิน อันนี้กูหิวทุกวันทุกวันอ่ะ มึงน่ะไปเถอะเชื่อพระเชื่อเจ้านะเออ แล้วมึงจะได้กินข้าวกับน้ำพริกแดงทุกวันนะมึง กูต้องไปหามาหากินของกูเนี่ยไปหา อย่างไม่ได้กูก็ไปแค่ได้หอยขมมาแกงมาต้มมาผัดเผ็ดก็ได้ ตาจอมยายหยิบนี่ไม่เชื่อเพื่อน อย่างทองหยอดมันไปวัด โอ้ญาติโยมได้ทองหยิบไปกลางทุ่งกลางนาเนาะเดินไป เออไปหาปูหาปลาหาหอยเออ เนื้อไปหาหอยดีกว่าไว้เรา เออ วันพระวันเจ้าเนาะพญาอินทร์ก็เอ๊ะเล็งเห็นนะเนาะ โอ้ยายคนนี้เนาะ ลูกผัวก็ตายไปลูกก็ไปมีผัวมีเมียปล่อยให้มันอยู่คนเดียว หากินเลี้ยงตัวเองด้วยหาหอยขมนี่นะ พญาอินทร์เนี่ยนึกสงสารยายทองยิบเนี่ยนะญาติโยม เออ ลงมาโปรดยายทองยิบท่านหน่อยวะพญาอินทร์บอกอ้าวขอเนรมิตมาเป็นพระภิกษุอุ้มบาตร เดินมากลางนาเนาะ ยายจิบเอ้ย พญาอินทร์ล่องลอยมาไม่เห็นเห็นแต่พระใส่ผ้าห่มเหลือง อุ้มบาตรมากลางนา ยายหยิบเห็นปุ๊บอยากจมหันหลังควับบนเลยนะ พระชิบหาย แค่อึ่งก็ไม่ไป ดันมาเดินกลางทุ่งกลางนา งั้นพระวัดไหนเนี่ยมันเมาหรือเปล่าวะเนี่ยพระองค์เนี่ย นี่มันกี่โมงกี่ยามจะมาบิณฑบาตหาอะไรกลางทุ่งกลางนา พระบ้าพระบอพระเมายาบ้าหรือเปล่าวะ ยายหยิบบ่นในใจญาติโยมหาว่าพระเมายาบ้าพระเมาเหล้าหรือเปล่า เออ เก้าโมงสิบโมงพระพม่าหรือเปล่าวะนะ มาบิณฑบาตกลางทุ่งกลางนา เออฝ่ายพญาอินทร์นี่เห็น เห็นใจยายยิบนะเออ ทำไมมันคิดว่าเราเป็นพระปลอมไว้เนี่ยหรือพระพม่าบินพระเขมรบินบาดสายไว้ พญาอินทร์ก็เลยเนรมิตตัวเองรอบร่างกายยายยิบญาติโยมหันไปทางไหนก็เจอพระทั้งนั้นเลยเอา พระอะไรกูมองมาทางซ้ายก็เจอพระมองไปทางขวาก็เจอพระหน้าก็มีพระหลังก็มีพระ ยายสังฤทธิ์ก็บอกว่าเอาดิคุณ งอไม่มาเกะกะแล้วคนจะทำมาหา แดกเนี่ยมัน อะไรเนี่ย โอ้ที่อื่นก็มี ไม่ไปเดินมาบิณฑบาตกลางทุ่งกลางนาคนกำลังทำมาหากินเนี่ย เออ วันนี้กูเนี่ยมันซวยแล้วมาเกินแล้วมั้งเจอ ตัวประหลาดมาอยู่กลางนา โอ้โยม อาตมามาโปรดโยมถึงกลางทุ่งกลางท่ากลางนา ทำไมโยมพูดอย่างนั้นเรา โปรดยังไงแล้ว เป็นพระเป็นเจ้าวัดวาไม่อยู่ เขาบิณฑบาตตีห้าตีหกวันนี้ก็วันพระ น่าจะอยู่ที่วัดวาเทศโปรดบรรดาญาติโยมอะไรมาเดินกลางทุ่งกลางนาแล้วจะมาโปรด ญาติโยมได้ยังไงเล่า โอ้โยมก็อาตมาก็อยากจะมาโปรดโยมบ้าง ว่าเป็นวันพระวันโกนวันเจ้าเนี่ยก็ เลิกซะบ้างการทำมาหากินหาหอยขมหาย คงอย่างเงี้ยชีวิตใครใครก็รักนะโยม อืม ก็มันเกิดมามันก็มาเป็นอาหารของมนุษย์นะ มันจะเป็นบาปเป็นกรรมอะไรแล้วท่าน ท่านเขายังฉันปลาฉันปูฉันเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อควายเลย เดี๋ยวจะกินลาบเดี๋ยวจะกินน้ำตกเดี๋ยวจะกิน คอหมูย่างท่านก็เป็นพระเจ้าองค์สงฆ์องค์เจ้าท่านยังไม่กินเจแล้วถ้าท่านคิดว่าท่านดีอ่ะ โอ้โยมก็ อาตมาญาติโยมเขาถวายอะไรมันก็ฉันได้ ถวายปลาทูเค็มอาตมาก็ฉันได้ ถวายไข่ทอดอาตมาก็ฉันได้ น้ำพริกกะปิอาตมาก็ฉันได้น้ำพริกปลาร้าก็ฉันได้ นั่นแหละน้ำพริกปลาร้ามันก็ต้องใช้ปลาทำปลาร้าไม่มีปลามันจะทำปลาร้าได้หรือ เออญาติโยมเอ้ยอาตมาวันนี้เนี่ยมาโปรดโยมโดยตรงนะเลิกเคอ ขึ้นจากนากลับบ้าน ล้างตัวล้างเตอให้เรียบร้อยไปนั่งสมาธิวิปัสสนาดีกว่า โอ้ จะไปนั่งสมาธิอะไรแล้วป่านเนี่ย แล้วนั่งสมาธิมันจะตอนเย็นมันจะได้มีกับข้าวปลาหาลอยมาให้กินหรือ ถ้าไม่ไปหามา มันก็ต้องหาหาหมูหาปลาหาหอยอะไรก่อนเตรียมไว้ก่อนดิพอตอนตอนเย็นก็จะได้มีอาหารการกินพวกนี้เช้าก็จะได้มีอาหารการกิน นั่งหลับหูหลับตามานั่งสมาธิมันจะไปได้กินอะไรแล้ว โอ้ญาติโยมเอ้ย เจ็ดวัน ย่างวันพระวันโกนสักวันไม่ได้หรือ ปาณาติบาตนะปาณาติปาตาเวระมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เป็นบาปนะโยม บาปอะไรล่ะ ถ้ามันเป็นบาปเป็นกรรมไอ้พวกที่ตายไปผัวฉันก็ตายไปตั้งนานนะ มาเหตุมันมาฝันเข้าฝันเลยว่าเออมันตายแล้วไปอยู่ที่ไหน เป็นตายไร้ดียังไงมันน่าจะมามาบอกให้ฉันบ้าง เห็นมันมาบอกแล้ว ตายหาตายแล้วตายเลย ทำลูกไว้สองสามคนไม่ดีสักคน คนไหนไปมีเมียก็ไปหลงเมีย ไปคนไหนมีผัวไปก็หลงผัว ปล่อยให้กูอยู่คนเดียวจะมามาหาแดกอะไรเนี่ย มาหากินหาปูหาปลาหาหอย ยังมีตัวมารมาผจญอีกถึงในทุ่งนานา อ้าว โยมทำไมว่าอย่างนั้นแล้วนะ อาตมามาโปรดโยมนะ โอ้ในเมืองพระคุณเจ้าไปโปรดที่อื่นเถอะ อย่ามาโปรดโยมเลยโยมจะจะรีบเก็บหอยอยู่นี่นี่เต้านี่มันจะใกล้เที่ยงวันแล้วเนี่ยใกล้เพลแล้วเดี๋ยวพระจะตีของเพลแล้วนะเดี๋ยวโยมก็จะเข้าไปบ้านละ โอ้พญาอินทร์ญาติโยม อุตส่าห์มาบิณฑบาตโปรดยายยิบเนี่ยว่าให้เลิกทำ กรรมเสีย ให้ยิบเถียงให้ พญาอินทร์ที่ปลอมมาเป็นพระ ไล่พระไล่เจ้านะคุณไปเถอะ อย่ามาเมาอยู่แถวนี้เลยอย่ามาแดกยาบ้าอยู่แถวนี้เป็นพระเป็นเจ้าใครมาลงไล่ไล่แรงนาแล้วไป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  พญาอินทร์บอกโธ่เอ้ยเวรเป็นกรรมของสัตว์ เป็นเป็นเวรเป็นกรรมของสัตว์ ซื่อเกินโปรดคดเกินดัดเป็นกรรมของสัตว์แล้วยายหยิบเอ้ย เมื่อแกตั้งการที่จะก้มหน้าหาปูหาปลาหาหอย ก็ขอให้แกได้ สมใจนึกให้เป็นหอย โข่งเนี่ยตลอดไปเถอะยายหยิบเด้อ ข้าจะไป อยู่วิมานข้าละ โอ้ญาติโยม สิ้นคำสาปของพญาอินทร์ยายหยิบ กลายเป็นหอยขมทุกวันเนี่ย เออญาติโยมลองคิดดู เนี่ยเพราะว่าทำมาหากินพญาอินทร์มาโปรดแล้วยัง ก้มหน้าก้มตาไม่เงยเลยนะ เหมือนคนบางคนนี่ญาติโยมหาหอยมาขังไว้ ไว้สมัยก่อนนี่มันก็จะมีหม้อองค์ข้างหม้อองค์ก็ยังมีหม้อไว้ ขังหอยไว้ก่อน ถ้าไม่ขังแล้วมันไม่คายขี้โคลนขี้ดินออกเนาะ มันก็จะไม่อร่อย แกงเผ็ดหอย ต้องเอาหอยแช่ไว้สักคืนก่อนนี่ ญาติโยมนั้นคุณยายมันเอาหอยแช่ไว้หน้าบ้านนี่แหละ เออ หลานมันก็ได้ยินว่าเอ๊ะเสียงเด็กอะไรมาร้องไห้อยู่หน้าบันไดบ้าน โอ้ยโอ้ยเนาะ เออเด็กหูมันดีอ่ะจิตมันว่าง ยาย เสียงอะไรมันร้องอยู่หน้าบันไดเราแล้วยาย เสียงอะไรแล้วหลานเอ้ย ดึกดึกดื่นดื่นแล้วไม่นอนไม่หลับไม่นอนไม่ได้ยินเสียงอะไรยายไม่ได้ยินเลย ยายคงหูตึงที่นะ ไม่ได้ยินเสียงเด็กมันร้องเนี่ยตรงหัวบันไดเรานี่แหละยาย เออหลานมันบอกว่าเด็กมันร้อง โอแวโอแวปล่อยข้าที่แวปล่อยหน่อยท่า โอแวปล่อยข้าที่เนี่ย มันร้องว่ายังไงนะ มันร้องว่าโอแวปล่อยข้าที่ เออยาย ยายของเด็กว่าเออ เออ ยายบอกว่า ลองไปดูที่จุดตะเกียงจุดตะเกียงน้ำมันกัดสมัยก่อน ออกไปดูญาติโยมพยายามมองดูเนาะ บันไดห้าขั้นไม้ไผ่สมัยก่อนนี่เนาะ ลงไปไปดูที่หม้อโอ่งที่ตัวเอง ขังหอยไว้นั่นเนี่ย เออได้ยินเสียงเหมือนหลานว่าแต่ ยายปล่อยหนูทียายปล่อยหนูทีว่า อ้าว ยายได้ยินจริงๆไว้อ้าว พวกเอ็งมันเป็นหอยเนาะตัวต้องเริ่มล่ำ ทำไมพวกเอ็งยังเป็นหอยตัวน้อยอยู่ล่ะ ปล่อยหนูทีปล่อยหนูทีญาติโยม เออ ยายคนนี้ก็บอกหลาน เอาละพรุ่งนี้เช้าก่อน เดี๋ยวข้าจะไปปล่อยเจ้าเอง เดี๋ยวจะพาหลานไปปล่อยด้วย ไม่ต้องร้องไห้แล้วนะ ถ้าร้องไห้จะตัด ก้นหอยทำ เป็นหอย ผมหอย แกงเผ็ดหอยเนี่ย จะใส่บาตรพระ อาจจะไถ่บาปได้ ถ้ายังร้องอีกนะไม่เอาไปปล่อยนะ หอยขึ้นไปบนบ้านเสียงเงียบกิ๊บเลย ยายก็ถามว่าเป็นไงแล้วหลานได้ยินเสียงหรือเปล่า ไม่ได้ยินแล้วจ้ายาย สงสัยเด็กมันเงียบแล้วจ้า ตื่นเช้ามายายหลานคู่นี้ญาติโยม โอ้ยเอาหอยไปปล่อย เด็กน้อยบอกยายเอาไปปล่อยโน่นที่น้ำไหลเถอะยาย อย่าเอาไปปล่อยในในหนองนี่อีกเลยเดี๋ยวคนเขาก็มา เก็บไปกินอีกแล้วเอาไปปล่อยที่แม่น้ำนั่นลูกา เขาจะได้ไปให้ไกลๆคนจะไม่ต้องจับเขากินยาย หลานก็บอกให้ยายไปปล่อยหอยญาติโยมโอ้ ยายก็เอาหอยไปปล่อยเนาะบอกอ้าวสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เจ้าเกิดมาเป็นหอยในชาตินี้ข้าก็ว่าจะเอาแกงเผ็ดหอยซะหน่อย แต่เจ้าก็มาขอร้องชีวิต ให้หลานข้าได้ยินเสียงร้อง เออตอนนี้ข้าเอามาปล่อยแล้วเนอะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่เราทำผิดต่อกันก็อโหสิกรรมเนอะ โอ้ยยายหลานให้ช่วยกันเทหอยลงแม่น้ำไปจ้าโจ เออ บอกหอยแล้วนั้นกลางคืนมาคุณยายฝันเลยบอกหอยแล้วนั้น เออมาอนุโมทนาให้คุณยายอยู่กับหลาน อายุมั่นขวัญยืนนะคุณยายเอ้ยจ้าโจ เออ ยาย ฝัน ฝันว่า ว่าหอยนะมาให้โชคอีกแล้วโอ้ ให้โชคยังไงให้โชคแล้วเหรอหลวงพ่ออู หอยมาให้โชคแล้วยาย งวดนี้อย่าลืมนะวันอาทิตย์เลขหนึ่งนะยาย เทวดาหกองค์นะยาย ขึ้นสิบห้าค่ำอีกแล้วห้านะยาย เออญาติโยม ยายเอา ดูให้ดีนะหนึ่งหกห้านะยาย โอ้ญาติโยม ยายก็บอก เออเจ้าหอยโอ้ยจะมาปล่อยให้เจ้าเจ้ายังให้เลขหรือมันจะออกเลยมาเลขมันสวยเกินไปหนึ่งหกห้าเนี่ย เออ ยายยายบอกว่าเลขสวยเกินไปมันอั้นนะ ยายยายว่าเลขสวยหวยออกวันอาทิตย์เนี่ย เออญาติโยม สองคนยายหลานนะ ยาย แต่คืนเนี่ยยายฝันอะไรยายละเมออยู่อะหนึ่งหกห้าอะไรเนี่ย อ๋อ ยายฝันว่าหอยมันมาให้หวย มาหวยออกวันอาทิตย์ วันที่สิบหกวันอาทิตย์ก็เลขหนึ่ง เทวดาหกองค์แล้วมันขึ้นสิบห้าค่ำ หนึ่งหกห้า เออ ยายก็เลยเถียงว่าเลขมันสวยเกินไป ยายจะไม่เอามันกลัวมันอั้น อ่า ยายลองดูสักหน่อยก็ได้ บาทสองบาทยี่สิบบาทก็ยังดียาย หลานไว้ลองดู เออเออไม่เป็นไรลักเดี๋ยวยาย ถึงวันนั้นก่อนเดี๋ยวยายจะ เอาเกียรติหมากเกียรติภูเอาไว้บ้าง จะไม่ซื้อหมากซื้อภูจะเอาไปซื้อเลขซะหน่อย ยี่สิบคูณยี่สิบ ญาติโยม เออยาย ยายคนนี้ญาติโยม ปล่อยหอยกับหลาน ได้โชคจริงๆญาติโยมยี่สิบคูณยี่สิบได้หมื่นกว่าโอ้ยซื้อกระเป๋าซื้อเสื้อนักเรียนให้หลาน เออญาติโยมถูกหวย โดยอานิสงส์ปล่อยหอยบอกสาธุปล่อยหอยแล้วอย่าให้วาสนามันช้ามันหอยได้ ให้ได้โชคลาภทันตาเห็นได้ได้จริงๆญาติโยมเออได้ทันตาเห็นแท้ๆเนี่ยญาติโยมผิดกับยายยิบเห็นไหมล่ะ ไปหาหอยโอ้ย ขนาด พญาอินทร์มาบอกแท้ๆมันน่าจะ รับปากพญาอินทร์นะ แล้วขอแก้วแหวนเงินทองกับพญาอินทร์ก็ได้ ดันไปไล่พญาอินทร์ยายทองหยิบ กลายเป็นหอยขมอ่ะก้มหน้าหากินอยู่ทุกวันเนี่ย เออญาติโยม เนี่ยบางทีนั้นบรรดาญาติโยมท่านทั้งหลาย มันน่าจะสังหรณ์ใจบ้างเนาะพระสงฆ์องค์เจ้า มาบิณฑบาตในกลางทุ่งกลางนาเนี่ยเออ ยังไม่ปล่อยเลยเนี่ยสู้ยายอีกคนหนึ่งกับหลานไม่ได้ ได้ยินเสียงเด็กร้องกลายเป็นหอยร้องไห้ในโอ่งนะ เออ บางท่านบางคนเนี่ยญาติโยมเนี่ยมันนึกเนี่ยนึกจะกินแกงหอยนี่แหละ เออกลางคืนนะเป็นลมเป็นแรงเนาะญาติโยม เออ กลางวันไปหาปลาหาปูหาหอย กลางคืนก็เป็นลมอย่างนี้แหละเนี่ยเออ คนก็มาลมกันเออมึงมามาดูที่นะ แต่กลางวันมันก็ยังเดินไปหาปูหาปลาหาหอยได้อยู่นะ ได้หอยมาญาติโยม เออ ดันเป็นลมนะลงหายใจลมเฮ้ยมึงมึงอย่าชึ่งสิ้นลมนะมึงภาวนาไว้บ้าง อย่าเพิ่งมึงนึกถึง อรหังไว้สัมมาอรหังไว้ มึงว่าตามกูนี่สัมมาอรหัง สัมมาอรหังว่าที่มึงอะ โอ้ญาติโยมมันก็เพิ่งไปหาหอยกลางวันแล้วเนาะญาติโยมเหนื่อยมา ใจก็นึกจะกินแกงหอย มาสอนให้ว่าสัมมาอรหังมันก็ว่าเหมือนกัน มึงว่าตามกู สัมมาอรหัง สัมมาอรหอย สัมมาอรหัง สัมมาอรหอย สัมมาอรหอย ตายห่าไปเลยจ้าโจ เออเขาให้พูดว่าสัมมาอรหังดันนึกถึงแต่หอย ตายไปเป็นหอยเหมือนกันนะ เพราะงั้นบรรดาญาติโยมท่านผู้ฟังทุกท่าน เขาบอกว่าก่อนจะหลับก่อนจะนอนก่อนจะพักผ่อน อย่าไปห่วงหาอะไรนะญาติโยมบางคนขัง ปลาไว้จะทุบหัวปลาพรุ่งนี้เช้าบางคน คิดไปหนักบางคนห่วงหมาห่วงแมวไม่ได้กินข้าวเงี้ย นึกถึงหมาถึงแมว เกิดดวงวิญญาณเราหมดฤทธิ์สิ้นบุญไป คืนนี้แต่ห่วงหมาก็จะไปเป็นลูกหมานะ ห่วงแมวก็จะกลายเป็นลูกแมวญาติโยมนะ ห่วงปลาแล้วก็เกิดไปเป็นปลาให้เขาฆ่าอีกละ ร้อยชาติอีกโอ้ยญาติโยม ตัดความห่วงหาอะไรไว้บ้าง เออ ห่วงตัวเองบ้างอย่าไปห่วงแต่ลูกห่วงแต่หลานห่วงแต่ผัวห่วงแต่เมีย ไม่รู้ว่าเขาห่วงเราแค่ไหนญาติโยม เออโยมก็ลองคิดดูนะ คิดดูตัวเองก็ได้กันนะ พ่อแม่เนี่ยเลี้ยงดูเรามาจนกระทั่งเราอายุทุกวันเนี่ย บางครั้งเรายังไม่รำลึกนึกถึงพ่อถึงแม่เลยบางวัน เออท่านเต้าหายตายจากไปท่านก็เงียบไปเลย ท่านก็ไม่บอกให้เรา บางทีเราก็ลืมนึกถึงเขา ญาติโยม คนที่รักเราเนี่ยมันมีใครแล้วจะรักเราเท่าพ่อเท่าแม่เรา ให้เลือดเนื้อเชื้อไขให้โอกาส สั่งสอนเรามามิแต่เรานี่แหละไม่ค่อยเชื่อท่านนะ ลูกเอ้ยยามเป็นเด็กเป็นเล็กนะ เออเด็กเอ้ยเด็กน้อยเนี่ยความรู้เจ้ายังน้อยด้อยการศึกษา เจ้ารีบเล่าเรียนการศึกษาเมื่อเจ้าเติบใหญ่เจ้าจะไม่มีวิชา พ่อแม่ส่งเสียให้ร่ำให้เรียนไม่เอาอย่าจมเก จบปหกได้พ่อแม่ให้ไปเรียนมหนึ่งเกเลยไม่เอาแล้ว ได้จะมาเสียใจอะไรตอนหลังเออพอ พอออกโรงเรียนมาแล้วมาเสียใจเมื่อตัวเองมีครอบมีครัวเมื่อตัวเองมี ไปทำงานคนอื่นเขาได้ทำงานดีตัวเองได้แต่เป็นกรรมกรนี่จ้ะจบเพราะว่าความรู้ไม่มี เอาแม่ก็บอกให้เรียนรู้ไว้ลูก มีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนนะลูก เพื่อจะได้เป็นเจ้าคนนายคนบ้างลูก ไม่เอาญาติโยมเออ เวลาไปเรียน เรียนเรียนหลบหลบเดี๋ยวมันก็จบไปเองแล้วพ่อแม่ว่างั้นนะ เขาให้ทำการบ้านไม่ทำแล้วเอาไปลอกกันโรงเรียนญาติโยม โอ้ยเขาบอกให้เรียนมสี่มห้ามหกเพื่อจบแล้วจะไปเป็นทหารตำรวจสอบหมอสอบคุณครูได้ ไม่เอาแม่ฉันอยากจะไปเรียนปวช เรียนทำไมเลยลูกปวช อ๋อเรียนนั้นจบปวชก็จะได้ไปทำงานบริษัทไงแม่ปวชแปลว่าอะไรอะ ประกาศอาชีพ ประกาศอาชีวะอาชีพแม่ปวช ประกาศ วิชาชีพ นะปวชที่ไหนได้จะจบลูกสาวไปเรียนได้เทอมเดียว ทองกลับมาเลยแม่ฉันจบปวชแล้วจ้ะแม่ จบอะไรของมึงแล้ว ก็จบแล้วไงมนุษยศาสตร์บัณฑิตแม่ เนี่ยท้องมาแล้วเนี่ยเขาจะมาผูกไม้ข้อมือละอ้าวมันจบยังไงของมึงนั่นนะก็จบหลักสูตรนะทำคนให้เป็นคนนะแม่ เออ มึงนี่เนาะเชื้อใครเนี่ย เชื้อใครแล้วละก็เชื้อมึงนั่นแหละมีผัวตั้งแต่อายุสิบห้าสิบหก ญาติโยมปวชไปแวะหาผู้ชาย ไปต่อปวสก็ไปแวะเสียสาวอีกไม่จบก็เขา นั่นแหละญาติโยมนะคิดจะเอาชีวิตไปฝากฝังไว้ให้ใครอ่ะ ไม่มี ญาติโยมขนาดเราฝากฝังไว้ให้กับพ่อกับแม่ พ่อแม่ยังล้มหายตายจากหนีแล้วไปก่อนแล้ว เออ เพราะฉะนั้นพระอัตหิอัตโนนัตโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตนนะญาติโยม อย่าไปคิดว่าเออคนนั้นจะช่วยเหลือเกื้อกูลเรา ลูกเราเรายามเราแก่เฒ่าชะแลชลา หวังลูกให้ได้ปิดตาเมื่อยามตายหวัง ลูกเอาไปรักษายามเมื่อป่วยไข้ หวังว่าลูกจะได้รับใช้เมื่อเราแก่เฒ่าชะแลชลา ญาติโยมแต่มาวันเมื่อวานมาถามโยมอายุแปดสิบเหมือนกันแปดสิบเอ็ดเท่าแม่อาจารย์นะ โยมอยู่กับใครแล้วเดี๋ยวนี้อยู่คนเดียวครับพ่อ เอาแล้วลูกหลานไปไหนหมดแล้วมันก็ไม่มีลูกมีผัวมันหมดเลย เอาตั้งแต่เมียโยมตายโยมคนเดียวเหรออยู่คนเดียวครับ ญาติโยมมานึกถึงโอ้ยตา คนเราเนี่ยมีลูกมีหลานเออเขาเอามาให้เราเลี้ยง เวลาโตขึ้นมาเขาก็ไปเลี้ยงเอง บางคนก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานจนโตเหมือนกันนะญาติโยม พอเขาโตเขาก็ออกจากบ้านจากเจ้าจากเรือนไปมีผัวมีเมียเขาก็ไม่กลับมาอีกแล้ว เออ ก็กลายเป็นว่าเราต้องอยู่คนเดียว ก็อย่าไปน้อยอกน้อยใจมันนะเจ้าโยมนะ เราก็มาเดี่ยวไปเดี่ยวนี่แหละของเรา ไม่มีใครไปกับเราหรอก เขา ลูกผัวเมียรักลูกหลานเขาไปส่งเราถึงหน้าเมมเขาก็ เออจุติจุตังอรหังจุติไปดีไปดีเนอะ ได้ได้ห่วงหาอะไรเนอะ จะเขาส่งเราได้แค่นั้นนะ นอกจากนั้นเราไปเองของเราละสุโขบุญยสะอุจโย การสะสมบุญกุศลนำความสุขให้เราไปเฮ้ยญาติโยม เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายสิ่งที่จะติดเนื้อตามตัวเรา ก็คือบุญทานการกุศลเท่านั้นเอง เอาละบรรดาท่านผู้ฟังญาติโยมทุกท่านสิ่งละอันพันละน้อยเล่าสู่ให้กับบรรดาญาติโยมฟัง สิ่งไหนดีก็เอาไปไปฝึกปฏิบัติสิ่งไหนไม่ดีก็คืนให้อาจารย์จินดายังเก่า ก็ขอบุญบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย ช่วยคุ้มครองรักษาบรรดาญาติโยมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน ให้ได้ปราศจากจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานา ไม่ว่าราชภัยโจรภัยมนุษยภัยทุกภัย โลกันตภัยพยะนอกเนื้อในทั้งหลายก็คอยหายไปสิ่งใดที่บรรดาญาติโยม ท่านผู้ฟังทุกท่านมีความคิดมีความปรารถนาแล้ว ไม่ผิดศีลธรรมอันดีไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองแล้ว ขอความคิดความปรารถนาของท่านผู้ฟังทุกๆท่านจงประสบความสำเร็จไปด้วยพระพรชัย ทั้งสี่ประการก็คืออายุวรรณะ สุขะพละธนสารสมบัติปฏิภาณสมบัติกัน ทุกท่านทุกคนโดยเถิดก็ขอเจริญพร